ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ ยี่สิบห้า ออกข้างวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ ห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่ และ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข เก้าสี่ เก้าสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็มาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปมันจะสืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอุปกรณ์ออกเลขรางวัล
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน และให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ เลขสามนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ตัวหนึ่งผู้เสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขรางวัลต้องถือหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหกล้านกีบ ได้แก่หมายเลข สองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ เลขสองนำสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ขอขอบใจคณะกรรมการ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ ขอให้พนักงานเอาเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม และในโอกาสต่อไปควรเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สามขอเชิญ เลขหนึ่งนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัลแปดพันกีบ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา การเสียเลขนามสัตว์ก็ได้ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ประจำงวดที่ยี่สิบห้าออกข้างวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาปีสองพันยี่สิบเอ็ด มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นหมายเลขสองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นหมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขสามสามนามสัตว์เลขแมงมุม หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาหมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมา ต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลในฐานรับทราบเติมอีกเทื่อหนึ่ง
เจ้าท่านผู้ชมที่เคารพและที่ผ่านไปนั้นก็คือผลของการออกหวยพัฒนาประจำงวดที่ยี่สิบห้าออกครั้งวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองพันยี่สิบเอ็ดข้าพเจ้าจะขอทวนคืนผลของการออกหวยพัฒนาอีกครั้งซึ่งเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขห้าโตได้แก่หมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขสี่โตได้แก่หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่และเลขสามโตได้แก่หมายเลข หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่และเลขสองโตได้แก่หมายเลข เก้าสี่ เก้าสี่และเลขหนึ่งโตท้ายได้แก่หมายเลขสี่หมายเลขสี่แล้วหลังจากนั้นก็ได้สืบต่อทำการออกเลขตำรับฟันหรือว่าเลขนามสัตว์ สามทับสี่สิบ ซึ่งก็ได้ออกจำนวนสามครั้งด้วยกันซึ่งนามสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่สองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่น สองหนึ่งนามสัตว์เลขนกแอ่นและนามสัตว์ที่สองได้แก่สามสามนามสัตว์เลขแมงมุมสามสามนามสัตว์เลขแมงมุมและนามสัตว์สุดท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาหนึ่งหนึ่งนามสัตว์เลขหมาและก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน